ข่อยก็สิเรียกเอาเห็ดมาไว้ถ้าแกงล่ะพี่น้องจ๋า นี่อันนี้เห็ดกอแดงพี่น้อง แกงแซ่บตะนายเลยเห็ดน้ำพริกก็แซ่บ ให้ว่าแกงเห็ดนี่สิเลือกเอาแต่เห็ดกอพี่น้องสิสิแกงเห็ดกอ เห็ดสัมปะปีนั่นล่ะ แกงใส่กันกิน ไปหามามื้อนี้ล่ะพี่น้องจ๋าได้หลายหลายบ่อยากพาก เห็ดจั่งใดจั่งหลายกะด้อ เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆ ดอกใหญ่ๆ อืม สิแกงเห็ดกอกินซดน้ำร้อนๆ กับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแหน่พุ่นเห็ด เห็ดดินพี่น้องเบิ่งดอกนี่งามคักบ่ กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย คิดฮอดพ่อกับแม่ เออ เพิ่นมักกินเห็ด มื้อนี้ก็สิเรียกเอาแต่เห็ดอันกอเห็ดดินล่ะพี่น้อง เห็ดเผิ่งเอาไว้ถ้าแกงมื้อหลัง เอ้ย เข้าป่ายามใดนี่บ่เคยพลาดละเบิ่งพี่น้องจ๋า สดกิน อู้ย เบิ่งแหน่ดอกงามคักบ่ มาอ่อนซ้อนนำข่อยแหน่พี่น้องเอ้ย เห็ดจั่งใดจั่งมีแต่ดอกงามๆกะด้อ เรียกกินบาดนี้ ว่าแท้เห็ดเผิ่งสะละง่องพี่น้อง ว่าสิเอาไปฝากหมู่นำล่ะพี่น้องจ๋า เอาไปฝากหมู่ที่ทำงาน อืม แบ่งกันกินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิแกงเห็ดที่เราชอบนี่ล่ะ เบ้ย เบิ่งพี่น้องจ๋า ไปเก็บมาได้บักหลาย โอ้ย สิไปอีกอาทิตย์หน้านี่ก็สิไปหาเห็ดสัมปะปีล่ะพี่น้อง ไปหามาไว้จั่งบ่ได้ซื้อเพิ่น คิดอยากยามใดเราก็แกงกินโลดเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่ผักอีตู่แซ่บๆ เฮ็ดแนวกินไปนำ คุยกับพี่กับน้องไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอิหยังก็เป็นคลิปเด้อจ้าซุมื้อนี้ เฮ็ดกับคงกับข้าว อืม เรามักเฮ็ดกับข้าวเราก็เฮ็ดคลิปลงไปพี่น้อง อย่าให้ อย่าให้มีที่ว่างจ้า อืม บ่ว่าเราสิเฮ็ดอิหยังก็เป็นคลิปเบิด เนี่ย ข้อยแกงเห็ดข้อยก็ยังเฮ็ดคลิปเลยพี่น้อง ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆจ๋าเบิ่งข้อยนึ่งข้าวเหนียว ข้อยแกงเห็ด เนี่ย นึ่งข้าวแซ่บๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาเด้อจ้าเด้อ ก็สิใส่น้ำปลาผงชูรส บักพริกปลาแดกบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดกินง่ายๆกินคนเดียว อืม แกงกินร้อนๆสดน้ำโกกโกกมีแห้งท้องล่ะ ผงชูรส บักพริกดิบบ่มีก็ใส่บักพริกอันผงเอาพี่น้อง ก็แซ่บคือกันจ้า เฮ็ดตามมีตามเกิด กินง่ายอยู่ง่ายล่ะจ้าอยู่คนเดียว กินผู้เดียว สำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอโตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาอั่นแกงเห็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอกจ้าเบิ่งแหน่พุ่นน่ะเห็ดเห็ดสัมปะปี เอาซั่นล่ะเด้อจ้าสวัสดีจ้า